รายงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 1 เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวนิธิรตา ณรงค์พันธ์ อายุ 24 ปี บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนหนองตงสุรวิทยาคม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสิรินธร และระดับปริญญาตรี สาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ดิฉันสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีดังนี้ 1. กิจกรรมโฮมรูม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 2. กิจกรรมแนะแนว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 3. กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 4. กิจกรรมชุมนุมบิงโก 5. กิจกรรมลดเวลาเรียนสาธารณประโยชน์ งานที่ได้รับมอบหมายเป็นงานพิเศษ ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 ครูเวรประจำวันจันทร์ กลุ่มบริหารวิชาการ และช่วยเหลืองานอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ดิฉันแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เช่น การพูดจาไพเราะและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศเชิงบวกภายในห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดี กล้าแสดงความคิดเห็น ร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ที่ทางโรงเรียนและส่วนราชการจัดขึ้น และนำมาปรับใช้ในการปฏิบัติงาน มีการปฏิบัติตนตามกฎหมาย หลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติราชการ เช่น การแต่งกายเรียบร้อยตามกาลเทศะ 2. คุณธรรมและจริยธรรม ดิฉันปฏิบัติตนตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา โดยกระทำแต่ความดี มีการเข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี เช่น การเข้าร่วมประเพณีแห่เทียนพรรษา และให้บริการแก่ผู้ปกครองนักเรียนที่มาติดต่อราชการกับทางโรงเรียนด้วยความเต็มใจ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ดิฉันพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้ ประสบการณ์ และทักษะกระบวนการอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการเข้าร่วมการอบรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมการอบรมการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยนำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาตนเองและผู้เรียนอยู่เสมอ มีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งเสริมทักษะกระบวนการกลุ่ม และปฏิบัติต่อทุกคนอย่างให้เกียรติ ให้คำอธิบายเนื้อหาบทเรียนที่นักเรียนไม่เข้าใจ นอกเหนือเวลาเรียนตามปกติ ได้มีการแสดงออกถึงความสุภาพ อ่อนน้อม สำรวมในกิริยามารยาท ให้ความร่วมมือกับคณะครู ในการทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยความเต็มใจ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดิฉันดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการทำงานให้มีประสิทธิภาพ โดยการศึกษาลักษณะของงานให้รอบคอบ รวมถึงมีคุณธรรมในการปฏิบัติงานไม่เบียดเบียนผู้อื่น 5. จิตวิญญาณความเป็นครู มีการเตรียมการสอนและการวางแผนการสอน ถ่ายทอดความรู้ที่ถูกต้อง มีการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอยู่เสมอ โดยยึดการสอนโดยให้นักเรียนเป็นศูนย์กลางในการจัดการเรียนการสอน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ การมีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพ ดิฉันให้เวลาของตนเองและมุ่งช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของผู้เรียนในด้านต่างๆ โดยมีแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนาการสอนของตน เช่น ออกแบบภาระงานให้ผู้เรียนได้ลงมือทำ มีวิธีการที่หลากหลาย รวมถึงจัดเตรียมแผนการสอนและสื่อการสอนที่มีคุณภาพและทันสมัย ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ มุ่งมั่นในการทำงาน ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน รวมถึงปฏิบัติตนด้วยความสุภาพเรียบร้อย องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ได้มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ การออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร ได้มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการเลือกและใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อกระตุ้นความสนใจในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ โดยมีการใช้ Canva Kahoot WordWall Quizizz 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน การจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยให้ผู้เรียนทำงานในรูปแบบกิจกรรมงานเดี่ยวและงานกลุ่มตามความเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียนโดยสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ในระหว่างการเรียนรู้ 3. การพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม โดยการเข้ารับการอบรม การร่วมประชุมสัมมนา โดยมีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการเข้ารับการอบรม เพื่อนำความรู้ ทักษะและประสบการณ์ที่ได้รับ มาปรับประยุกต์ใช้ในห้องเรียน ได้แก่ การเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย เข้าร่วมการอบรมหลักสูตรนวัตกรรมดิจิทัล การพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการเข้ารับการอบรม OBEC QA 4. การทำงานเป็นทีม ดิฉันได้ยึดหลักความสามัคคีในการทำงาน เพื่อให้งานออกมาสำเร็จตามจุดมุ่งหมาย มีการทำงานร่วมกับนักเรียน คณะครู และผู้บริหาร ร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างเครือข่ายทางวิชาการ และร่วมทำงานกับคณะครูอย่างเต็มที่ในทุกๆกิจกรรม 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา การทำงานกับผู้อื่น โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดิฉันมีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากโรงเรียน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ทั้งยังศึกษาข้อปฏิบัติ กฎระเบียบ แนวทางปฏิบัติของงานที่ได้รับมอบหมายเสมอ 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ดิฉันให้ความสำคัญเกี่ยวกับการใช้ภาษา เนื่องจากภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญในการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยี นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีในการออกแบบสื่อการเรียนรู้ เช่น Canva Kahoot WordWall ซึ่งช่วยให้การจัดการเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ดิฉันขอจบการรายงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 1 ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ